โอเคครับ วันนี้ก็อยู่กับ ซี เอ็กซ์ ห้า นะครับ รถลูกค้าเก่ากลับมาใส่ตัว Kick Sensor กับ Paddle Shift นะครับ พอดีวันนี้เพื่อนมาเลี้ยงข้าววันเกิดครับ ก็เลยใช้งานแม่งเลย อ่ะเดี๋ยวโชว์เตะ โชว์เตะให้เขาดูหน่อย เออ เนี่ยครับ ก็แค่เดินไปเตะนะครับ มันก็จะเปิดได้เลยนะครับ อ่ะ ของเราเนี่ยจะเตะได้ทั้งเปิดทั้งปิด อ่ะ เตะเลย ปิดเลย เออ ของเราก็จะมีจังหวะเว้นให้เราเดินออกได้ครับ ประมาณวิสองวินะครับ อ่า ตัวเนี้ยของเราเนี่ยสามารถที่เตะเอียงๆก็ได้นะครับ คือได้หลายมุมเลย บางบางขอกุญแจ ขอกุญแจ <laughs> โทษโทษ ต้องมีกุญแจด้วยนะครับ ถ้าไม่มีกุญแจมันจะไม่เปิดนะครับ ก็คือของเราจะเตะได้หลายมุมเลยนะครับ จะเตะมุม มุมข้าง มุมซ้าย มุมเฉียงอะไรเงี้ย มุมบนไม่ได้ค่ะ <laughs> เนี่ยครับ แล้วก็ระบบเดิมทำงานปกตินะครับ เนี่ย อันนี้ก็คือเป็น jam protection เมื่อกี้มันหนีบกับไหล่ผมอยู่นะครับ ก็มันก็ได้หยุด อ่า คราวนี้ตัวเดิมเราก็ใช้ได้เหมือนเดิมเลย ทุกอย่าง การติดตั้งเนี่ยไม่ต้องตัดต่อสายไฟอะไรเลยครับ แล้วก็ประกันหนึ่งปีนะครับ ตัวนี้ สี่พันห้าร้อย บาท อ่า โอเค